สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุภูสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับยายนิวแคนาดาคือเก่าละจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่อง หลังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โดนด่าล่าสุดอีกี้ท้าชนแบบนี้ ไม่ยอมไหว้ขอโทษเกิดอะไรขึ้น เกิดอีหยังขึ้นเนาะที่นี่พี่น้องจ้ายายนิวสิเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะ คือว่าทางค่ายโตเกียวมิวสิคนะคะเพิ่นก็เปิดรับสมัครแดนเซอร์ คนใหม่เนาะจ้ะแต่ว่าทางเพจยายอัญชันนั่นก็มาโพสต์ว่าเพิ่นเนาะค่ะ เห็นว่าเจ้าของค่ายญี่ปุ่นเปิดรับสมัครผัวใหม่ อุ๊ย พูดผิดเปิดรับแดนเซอร์คนใหม่จ้า เอามาลองก่อนหนึ่งอัตรา โอ้ยก็ว่าเพิ่นคักเนาะ ล่าสุด เห็นเที่ยวบอกว่าโกกิสปอนเซอร์เพจมาเดิมพันครั้งสุดท้ายกันดีกว่า ไม่งั้นพวกมึงก็ด่ากันไปมาแบบนี้ อีกี้ว่าละวาน เพิ่นวานล่าสุดอันหาวานโกกิสปอนเซอร์เพจเนาะค่ะเนาะอีกี้ของแท้ท้าชนเลยว่า ป้าอัญชัน and ป้าอิ๋ว กล้ารับคำท้าไหม คิดว่ากูได้อะไรจากการมาช่วยบิ๊ก มาวัดกันไหม ใครแพ้มา ขอโทษอีกฝั่งต่อหน้า แล้วเลิกด่ากันได้ ล่ะ ทั้งสองฝั่งเอาไหม ให้แพลวไปดู statement ทุกช่องทางของบิ๊กและโกกิ ถ้ามีมาถึงคนแปลกหน้าหรือพี่เกิก กูจะไปขอโทษต่อหน้าและดำเนินคดี และให้ดำเนินคดี แต่ถ้าไม่มีถึงพวกมึงต้องมาขอโทษบิ๊กกับโกกิต่อหน้าแล้วเลิกด่ากันกล้าไหม แล้วก็คำถามเนาะค่ะเนาะ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจังไดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องยายนิวแคนาดาในเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย